นั่ง
เอามาแล้วจริงๆด้วยเธอไม่รอจริงเหรอ
ดึงดึงดึงมาละ
มาแล้วนำหน้ามาด้วยพวกไมโครเวฟของเราแสนล้านนะคะแสนชัยและคมแสน แก๊งเด็กวัดลูกท่านพระครูอ๊อดนะครับผมนี่ ว้ายแอนมาช้าจังทุกคนตกใจนะคะ ใบบุญไม่อาบน้ำอีกแล้ว <laughs> สุขสันต์วันเกิดทางมารีอายุ10 ขวบด้วยนะคะโอ้วันนี้วันเกิดมารีโอ้ยวันนี้พี่ตั้มมานี่ไงทุกคน ดิฉันคิดว่าเขาไม่มาวันนี้นะคะ <laughs> แม่ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สวยที่สุดแล้วนะคะใครอยากมาเห็นป่ากับช้างสดชื่นแบบนี้นะคะมาฤดูฝนนี่แหละ สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอูมีเสียงด้วยโอ้ยหมาน้อย หมาน้อยหมูนี้มันน่าฮักนะ หมาน้อย